เพราะฉะนั้น เวลาที่คนอื่นถ่มน้ำลายลงพื้นคำถามของผมก็คือ ผมมีความจำเป็น อะไรที่จะต้องก้มไปดมน้ำลายของคนอื่น ผมต้องข้ามมันไป เดี๋ยวผมก็ตายแล้วเดี๋ยวคนวิจารณ์ก็ตายแล้วเดี๋ยวแฟนผมก็ตายแล้วเดี๋ยว มันก็ตายกันหมดแล้วอีกห้าสิบปีก็ไม่เหลือแล้วผู้ที่มีสติปัญญาเขาเลือกที่จะเงียบ เขาเห็นแล้วเขาก็รู้รู้ตัวเองว่าฉันรู้เรื่องเขานิดเดียวฉันจะไปพูดอะไรได้คนที่ไม่รู้จริงย่อมเสียงดังกว่าคนที่สงบนิ่งและพิจคิดพิจารณาแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาใครทำกรรมอะไรไว้เดี๋ยวเขาก็ได้รับ เขาว่าคนอื่นเขาว่าเราเห็นแก่ตัวอีโก้ มีกี่ครั้งที่เขาเห็นแก่ตัวและอีโก้จัด เขาว่าเราไม่ให้เกียรติผู้อื่นมีกี่ครั้งที่เขาเป็นแบบนั้นผู้อื่นคือกระจกสะท้อนของตัวเราคนที่ระบายความรู้สึกออกมาเนี่ยคือกลุ่มคนที่ ฉันก็เป็นแบบนี้ แล้วฉันไม่ยอมรับว่าฉันเป็น ฉันจึงไม่พอใจเวลาผู้อื่น มาสะท้อนให้ฉันเห็นตัวฉันเอง